สวัสดีครับผมนี่ก็คือที่ที่สองที่เฮาสิมาถวายเทียนพรรษากันแล้วเนาะครับพอมาถึงคนก็หลายอยู่เด้ล่ะครับผมเพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ตั้งใหม่เนาะครับเนาะใน Google Map มันก็สิขึ้นว่าที่ปฏิบัติธรรมสามหลวงพ่อล่ะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงปู่ทวดบูรพาครับผมพอมาถึงแล้วคนก็หลายอยู่เด้ล่ะครับผมฝนก็ตกน้ำคนก็เลยหลายอยู่ในลมครับผมมาถึงเฮากับบรีรอครับมาต่อคิวที่ถวายเทียนพรรษาและกะสังฆทานกันเนาะครับผมไปล่ะครับต่อแถวกันไปเรื่อยๆครับผมหลวงพ่อเพิ่นกะเจิมลายมือให้พร้อมเด้ครับและกะหน้าผากพร้อมครับผมสถานที่นี้เป็นสถานที่ตั้งใหม่อยู่กลางทุ่งนาครับเงียบบรรยากาศดีครับผมมาทำบุญกันหลายๆเด้อครับผมช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษาคนก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับผมซึ่งบ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็มากันครับมาเป็นครอบครัวก็มีครับผมมาเป็นครอบครัวหลวงพ่อเพิ่นก็เจิมให้คือกันเด้อครับผมมาครับมาต่อแถวเจิมลายนิ้วมือนำกันและเจิมหน้าผากครับผมต่อแถวไปพร้อมกับผมเลยเด้อครับ เจิมลายนิ้วมือเสร็จแล้วหลวงพ่อเพิ่นก็สิให้เม็ดกระดุมนำเด้อครับผมซึ่งในเม็ดกระดุมนั้นประทับตาหลวงปู่ทวดบูรพาเนาะครับผมมาครับใกล้ถึงคิวแล้วครับนี่เหลืออีกหนึ่งคนคิวต่อไปก็เป็นคิวแม่บ้านผมครับซึ่งได้นำสังฆทานมาถวายให้หลวงพ่อนำครับผมมาครับถึงคิวแม่บ้านอธิษฐานไปนำกันครับแม่บ้านก็สิถวายสังฆทานครับส่วนผมสิถวายเทียนพรรษาเนาะครับถวายสังฆทานเสร็จแล้วหลวงพ่อเพิ่นก็สิเจิม ลายนิ้วมือให้ครับผมหรือว่าฝ่ามือล่ะครับและหน้าผากพร้อมครับผม แม่บ้านเจิมเสร็จแล้วก็ถึงคิวผมครับเกียบแม่นลืมเม็ดกระดุมเนาะครับแม่บ้านมาครับมาอธิษฐานไปพร้อมกับผมเลยครับซึ่งถวายเทียนพรรษาและจตุปัจจัยให้กับหลวงพ่อแล้วครับก้มกราบสามเทื่อรอรับ พรจากหลวงพ่อครับผม นั่นหลวงพ่อก็สิได้เจิมฝ่ามือให้และหน้าผากครับ เจิมฝ่ามือกับหน้าผากเสร็จแล้วเฮาก็กราบลาหลวงพ่อเพื่อที่จะไปสักการะรูปปั้นหลวงปู่ทวดบูรพากันนะครับที่ว่าตั้งอยู่ข้างบนล่ะครับพอมาถึงแล้วมาสรงน้ำรูปปั้นหลวงปู่บูรพากันครับผมพร้อมกับหลวงพ่อโสธรเนาะครับเนาะที่เพิ่นได้ปั้นไว้ครับนี่ก็เป็นคิวผมสรงน้ำแล้วครับถึงสรงน้ำถึงฝนตกเนาะครับเนาะบรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวครับในการทำบุญวันเข้าพรรษาครับผมมาร่วมอธิษฐานไปพร้อมกันกับผมเลยเด้อครับ น้ำเสร็จแล้วเฮาก็สิมาขอพรณจุดที่หนึ่งกันครับผมนั่นก็คือรูปปั้น หลวงปู่ทวดบูรพาล่ะครับผมแม่บ้านก็นั่งลงก่อนขอพรครับตามด้วยผมครับผมซึ่งก็สิมีพานที่ทาง สถานที่ปฏิบัติธรรมเพิ่นเตรียมไว้ให้เด้อครับเด้อไผอยากขอพรอันใดก็หยิบพานอันนั้นได้เลยครับตามใจชอบครับผมมารวมขอพรไปพร้อมกันกับผมเลยเด้อครับนี่คือจุดที่หนึ่งครับรวมทั้งเบิดมีห้าจุดเฮาต้องขอพรไปครบทั้งห้าจุดเนาะครับผม พอเฮากล่าวคำอธิษฐานเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาหน้าผากไปแตะฝ่ามือหลวงปู่ทวดกันเนาะครับผมมาเลยครับมาแตะไปพร้อมกันครับผมเลยครับผม ก็คือจุดที่หนึ่งครับผมของการขอพรณสถานที่ปฏิบัติธรรมสามหลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่ทวดบูรพาครับผมถึงคิวแม่บ้านแล้วครับขอพรไปพร้อมกับแม่บ้านกันเลยเด้อครับผม ขอพรจุดที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยไปต่อจุดที่สองครับให้คิวแม่บ้านเป็นคิวแรกเลยครับที่ให้หลวงปู่เพิ่นเหยียบหัวให้เนาะครับผมซึ่งเป็นจุดที่สองครับผมร่วมขอพรไปพร้อมกับแม่บ้านกันได้เลยครับ ขอพรเสร็จแล้วก็ให้หลวงปู่เพิ่นเหยียบหัวให้เนาะครับให้เป็นสิริมงคลครับผมนี่คือคือจุดที่สองครับผม แม่บ้านขอเสร็จแล้ว คิวต่อไปก็เป็นคิวผมล่ะครับ ได้นั่งลงขออธิษฐานหลวงพ่อคือเก่าล่ะครับ ตามที่เฮาได้ขอไว้ณจุดที่แรกครับผม มาร่วมขอพรไปกับผมอีกรอบหนึ่งกันเลยครับผม ให้หลวงปู่เพิ่นเหยียบหัวให้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วให้เพิ่นเหยียบหัวให้เลยครับ เพื่อจะอยู่เย็นเป็นสุขเนาะครับเนาะ จุดที่สองให้หลวงปู่เหยียบหัวให้แล้ว เฮาก็ไปจุดที่สามกันเลยครับ ให้เครดิตแม่บ้านอีกคือเก่าล่ะครับ เป็นคิวแรกครับผม หลวงปู่โตครับผม
นี่ก็คือจุดที่สามครับ มาขอพรไปกับแม่บ้านกันเลยครับผม
ถึงคิวผมแล้วครับ มาขอพรไปพร้อมกันครับ กับหลวงปู่โตครับผม จุดที่สามเฮาขอเสร็จแล้วเฮาก็มาต่อจุดที่สี่กันครับ ให้หลวงพ่อเพิ่นลูบหัวให้เนาะครับเนาะ เพื่อสิให้อยู่เย็นเป็นสุขคือเก่าล่ะครับ ต่อด้วยคิวแม่บ้านเนาะครับผม ให้หลวงปู่เพิ่นลูบหัวให้คือเก่าล่ะครับ คือจุดที่สี่แล้วครับ จุดรองลำดับสุดท้ายเนาะครับเนาะ มาต่อจุดที่ห้าครับ นั่นก็คือแม่ย่านางเรือเนาะครับ อยากได้หยังกะขออธิษฐานกับแม่ย่านางเลยเด้อครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่ห้าจุดสุดท้ายแล้วครับ ขอพรไปพร้อมๆกันครับผม อยากได้หยังกะอธิษฐานเอาเด้อครับผม เพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายวัดที่สองของผมแล้วครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับผม